วันนี้วันดีปีใหม่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สร้างบุญใหญ่ได้กุศลเป็นมหามงคลชีวิต เชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดพวงทองตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเริ่มงาน ยี่สิบแปด ธันวาคมปี หกหก ถึง เจ็ด มกราคมปี หกเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมพิธีพุทธาภิเษก เจ็ด มกราคมพิธีตัดหวายลูกนิมิตกองบุญครบกองทัพมหรสพทับข้างทั้ง สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด คืนชมฟรีภาพยนตร์ดนตรีศิลปินนักร้องดังทุกคืน
มันกันได้เลยแล้ว
ยี่สิบแปด ธันวาคมชมและสนุกสนานในงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดพวงทองกับรำวงชาวบ้านออสโฟเอส ยี่สิบเก้า ธันวาคมชมลิเกอดิเทพฟ้ารุ่ง สามสิบ ธันวาคมสัมผัสกับคอนเสิร์ตลูกทุ่งสาวดอกหญ้าตายอรไทย สามสิบเอ็ด ธันวาคมสนุกส่งท้ายปีในงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดพวงทองกับคอนเสิร์ตเต็มวงจากมาลีหวนหน้า หนึ่ง มกราคมรับปีใหม่มันสถานใจไปกับคอนเสิร์ตเฟิร์สพรชิตา สอง มกราคมสุดมันกับคอนเสิร์ตเสกโลโซเต็มวง สาม และ สี่ มกราคมชมลิเกพระเอกนักกลอนพรเทพพรทวี
เฮฮาแล้วนะ
ห้า มกราคมสัมผัสกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบจากครูเต้ยอภิวัฒน์หก มกราคมพบกับคอนเสิร์ตหมอลำสาวเมืองหมอแคนแอนอรดีเต็มวง เจ็ด มกราคมคืนสำคัญวันสุดท้ายในงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดพวงทองสนุกสนานกับยอดลิเก อดิเทพฟ้ารุ่ง ในงานนี้รับสมัครบวชนาคหมู่สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมและทำขวัญนาคในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยหมอขวัญน้อยเสียงสวรรค์ หมอขวัญน้ำตาลวริศรา และหมอขวัญน้ำส้มพรนริตยา พลาดไม่ได้บุญใหญ่ได้กุศลสร้างเสริมสิริมงคลชีวิตเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ณวัดพวงทองตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง ยี่สิบแปด ธันวาคมปี หกหก ถึง เจ็ด มกราคมปี หกเจ็ด ติดต่อจองเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายลูกนิมิตบวชนาคหมู่และอื่นๆได้ที่พระมหาไพรวันโชติปัญโยเจ้าอาวาสวัดพวงทองโทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เก้า พระวรนาถชินวโรโทร ศู ศูนย์หกสาม สามหนึ่งห้า สองสองสามหก ติดต่อเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่คุณนิรุตโทร ศูนย์แปดศูนย์ หกหกหก สามสี่สองห้า ติดต่อจองร้านค้าได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ที่ทีมงานสุวรรณโปรโมชั่น โทร ศูนย์แปดห้า สองแปดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า ศูนย์แปดสี่ สามสามแปด เก้าเก้าหนึ่งเก้า และ ศูนย์หกสอง ห้าหกเก้า สามเก้าเก้าแปด การคมนาคมไปมาสะดวกสบาย วัดพวงทองอยู่ใกล้กับอำเภอแสวงหา มั่นใจได้เพราะทุกอย่างทางวัดจัดเอง
ร่วมงานบุญฟังลูกนิมิต บุญประสิทธิ์ จิตผ่องใส ลูกนิมิต เปรียบจิตใจ อันวิไล ของอารามวัดสมบูรณ์ต้องมี โบสถ์พอได้โปรด